Successful product and we are here with the presenter พีพีกฤษฏ์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี่แหละทุก moment บนเวทีติดแฮชแท็กที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับว่าให้ได้เห็นแล้วก็ในโซเชียลเมื่อกี้ที่พูดไปโซเชียลไงคือ
ครับ
น้องลูกอะไรเหตุการณ์น้องลูกเสือไหว้นี่คืออะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อย
น้องลูกเสือ ก็ไม่มีอะไรก็เดินเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะเขาเห็นเขาก็เลยไหว้ น่าจะดูบอกว่าน่าเคารพ
หรือเพราะเราคือเขาเป็นลูกเสือแล้วเราคือแบบเป็นพ่อเสืออะไรอย่างเงี้ยเปล่าใช่ไหม
เราเป็นเสือผู้หญิง
เราเป็นเสือผู้หญิง
ชาวเน็ตบอกชาวเน็ตบอก
อ่าชาวเน็ตบอกเขาเห็นก็เลยต้องไหว้หน่อย
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็หน้าแบบผ่องเป็นประกายมากๆนี่เขาแบ่งเป็นสี่สูตรสี่ทีมนะเราเราทีมไหนฮะพีพี
ครับ เราทีม Soothing
อ่า
อ่าเป็น Soothing Mask
Soothing อยู่ไหน
นี
เออ สี่ฟ้าใช่ไหมสีฟ้า
เป็น Soothing
เออเนี่ยคือมันมีหลาย